ใครที่เจอปัญหานี้บ้างครับพรินเตอร์ Epson หมึกไม่ออกทั้งที่เราใช้งานอยู่ประจำนะปริ้นแล้วหมึกมันไม่ออกนะครับยกตัวอย่างพรินเตอร์ Epson แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ เครื่องนี้นะครับสีน้ำเงินไม่ออกนะครับเราสั่งล้างหัวพิมพ์มันก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับอาการนี้นะเบื้องต้นนะชุดปั๊มมีปัญหานะตัวปั๊มหมึกมีปัญหานะแต่ถ้าเราต้องการที่จะใช้งานก่อนหรือต้องการที่จะใช้งานด่วนนะครับให้เราใช้สลิงดูดนะเบื้องต้นเราก็ถอดน็อตออกก่อนนะครับ Epson body นี้นะครับซีรีส์นี้นะทุกทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็น body แบบนี้นะครับปัญหาก็คือปั๊มอ่ะปั๊มมันจะตกนะครับผมตำแหน่งปั๊มมันจะประกบหัวพิมพ์ไม่สนิททำให้หมึกไม่ออกนะถ้าเราล้างหัวพิมพ์ครั้งสองครั้งแล้วมันใช้งานไม่ได้ให้ใช้สลิงดูดนะครับตรงหมึกทิ้งด้านหลังนะครับ ถ้าล้างครั้งสองครั้งแล้วไม่ออกไม่ต้องล้างเยอะนะเดี๋ยวจะทำให้เครื่องช็อตหัวพิมพ์ช็อตได้นะครับพอเราเอาน็อตออกแล้วเราก็ยกตัวนี้ขึ้นระวังสายแพรหลุดนะครับผม หาไขควงมาค้ำไว้นะครับระวังสายแพรตัวสแกนเนอร์หลุดนะจากนั้นมันจะมีสายหมึกทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็เอาสายหมึกทิ้งออกมาในลักษณะนี้นะครับเห็นไหม แล้วเราก็ใช้สลิงดูดนะครับ ตัวสลิงเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีใช้ขนาดสักยี่สิบมิลลิลิตรนะครับเพราะว่าแรงดูดมันจะเยอะนะนะครับใช้สลิงใหญ่หน่อยนะครับประมาณนี้นะ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราเสียบเข้าไปเราก็ใช้สลิงนี้ดูดนะครับแบบนี้นะ พอดูดนะครับน้ำหมึกมันจะโดนดูดจากตัว นะครับแทงเนี่ยวิ่งมาตามสายลงตัว damper แล้วก็ลงหัวพิมพ์นะครับในลักษณะนี้ถ้าเราดูดแล้วมันมีแต่อากาศมาแสดงว่าตัวปั๊มเนี่ยไม่ดีแล้วนะครับพอเราดูดเสร็จเปิดจุกตรงนี้ขึ้นนะครับเปิดขึ้นแบบนี้นะแล้วกดปิดลงนะครับเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทได้นะจากนั้นเราก็เสียบตัวนี้เข้าไปคืนนะครับ เสียบสายหมึกทิ้งเข้าไปคืนนะจากนั้นเราก็สั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งรอบ เพื่อเป็นการไล่น้ำหมึกนะครับจากตัวปั๊มนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสีน้ำเงินจะออกหรือเปล่านะ นี่นะครับ ถ้าเราสั่งล้างหัวพิมพ์ติดต่อกันหลายครั้งอ่ะปัญหาที่เจอคือมันจะ อ่าซับหมึกมันจะเต็มนะครับเครื่องอาจจะฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มทำให้แบบเราต้องเปลี่ยนผ้าซับหมึกแล้วก็ต้องเสียเงินในการปลดล็อกบอร์ดนะอันนี้เราก็ปิดได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าหัวพิมพ์นี้ออกแน่นอนนะครับ ถ้ามันเป็นบ่อยๆให้เปลี่ยนปั๊มนะทุกคนวิธีเปลี่ยนปั๊มเนี่ยผมสอนวิธีเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไม่ยากนะวิธีเปลี่ยนปั๊มนะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนปั๊มก็ดูนะครับวิธีเปลี่ยนในช่อง YouTube ของผมได้นะเราทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับอันนี้คือวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเราก็ใช้สลิงดูดเอานะครับ หรือถ้าใครไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วหมึกไม่ออกก็ใช้สลิงดูดแบบนี้นะ Epson พวก แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งห้าศูนย์ สามสองหนึ่งศูนย์ สามสองห้าศูนย์นะครับที่เป็น body นี้นะครับจะมีปัญหาแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเป็นเป็นมันจะเป็นเหมือนอาการแบบคล้ายๆอาการประจำรุ่นของเขานะ เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จเดี๋ยวเรามา print test ดูนะ หลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ print test ดูได้เลยนะครับมาดูว่าสีน้ำเงินมันจะออกหรือเปล่านะ ใครที่มีปัญหานะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับใช้การดูดเอานะแทนการสั่ง cleaning หัวพิมพ์นะครับเพราะถ้าเรา cleaning เยอะมันอาจจะเจออาการคือผ้าซับหมึกเต็มนะครับบอร์ดจะล็อกเครื่องจะใช้งานไม่ได้เราก็ต้องปลดล็อกบอร์ดก่อนนะครับ นี่นะครับ หัวพิมพ์ออกมาใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขาดอยู่ดำอยู่ขีดหนึ่งนิดนึงนะครับดำตรงนี้นิดนึงไม่มีผลนะ แต่สีน้ำเงินนะครับ ออกมาครบปกติใช้งานได้นะครับ ปกติเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีแบบง่ายๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพรินเตอร์ Epson หมึกไม่ออกลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ